คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม The Sandbox Alpha Season 3 วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วเนาะ ใครที่ยังไม่ทำวันที่ 1 ที่ 2 ก็ดูใต้คลิปได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ โดยเมืองนี้เป็นเมือง City of Evil เนาะ มันจะมี quest ทั้งหมด 6 อันเองนะครับ เป็น quest ที่ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วแป๊บเดียวก็ด้วยผ่านนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรากด play กันเลย เริ่มเกมมานะครับ เพื่อนๆก็จะเริ่มตรงนี้เหมือนกันเนาะ พอเราเดินไปปุ๊บนะครับ มันก็จะชนไปกับตัวกา มันก็จะให้รับ quest อัตโนมัตินะครับ ตอนแรกผมว่าจะรับทีละ quest ไง แต่ปรากฏว่าพอเดินเดินไปปุ๊บชน ยังไม่ทันคุยเลยนะ มันก็ขึ้น quest ให้แล้วนะครับผม โดย quest แรกนะครับจะเป็นการ checkpoint 5 จุดนะครับ แล้วก็ quest ที่2นะครับหาป้ายประกาศจับ5ป้าย แล้ว quest ที่3นะครับเป็น quest การหาเหรียญตัว กะโหลกนะครับ ก็คือเหรียญเนี้ย ให้ครบ 40 เหรียญนะครับผม โอเคนะ ทีนี้ quest แรกเลยที่ผมจะทำนะครับ ก็คือหาจุด point ทั้งหมด 5 จุดนะครับ มันจะโชว์ในหน้าจออยู่แล้วเนาะแต่ละ quest อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โดย quest แรกเลยนะครับ ที่ผมทำก็คือ ให้ไปด้านหลังของจุดเริ่มต้นเนาะมันจะมีเขาเรียกว่าคาสิโนอยู่นะครับ ให้ขึ้นไปด้านบนตามทางเลย ถ้าเกิดเพื่อนหาไม่เจอก็คือตรงไฟอ่ะมันจะเป็นบันไดให้ขึ้นครับ แล้วก็ไปตามทางตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ roller เหรอ คือผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันที่แทงดำดำแดงอ่ะด้านบนนะครับ ตามทางมันยาวๆเลยนะ อย่าพยายามตกนะครับ มันจะเสียเวลามากนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับผม ทำเหมือนเพื่อนสีเขียวเลยนะครับ มันจะไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีสมาธิดีๆนะครับผม พอผมหันกลับไปปุ๊บเพื่อนผมก็ไม่อยู่แล้วนะครับ มันลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินต่อเลย นับว่าผมโชคดีแล้วกันนะครับ quest นี้ผมทำครั้งเดียวผ่านจบนะครับ ก็จะได้ครั้งที่ 1 มา สำหรับใครนะครับที่คิดว่าเสียเวลานะครับ ให้ดูตรงสารบัญเลย เราไม่ผ่าน quest ไหนให้คลิก quest นั้นก็ได้นะ หรือถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ใจร้อนรีบนะครับ อยากที่จะอัปเดตให้ทันต่อเวลา ให้ไปดู Facebook นะครับ ตัว Sandbox Thailand นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว ก็จะมีพี่ๆคนเก่งๆเยอะแยะเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ผมอะสนับสนุนให้คนไทยมีรายได้แล้วกันนะครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกคนอะมาพยายามดูคลิปแล้วก็ทำ quest ไปด้วยกันนะครับผม เพราะว่าเวลามันแจกเงินอะมันแจกเยอะจริงๆนะครับ แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องเล่นแบบจริงจังขนาด คนที่เขาชอบก็ได้ เราอาจจะหาเงินนะครับเป็นรายได้เสริมของเราก็ได้ โอเค จบอันที่ 1 แล้วนะครับพอที่ 2 ให้ผมเริ่มจากจุดเริ่มต้นเนาะมันจะได้ง่ายนะครับ ผมก็เดินไปทางด้านซ้ายมือนะครับ จะผ่านโรงม้าแล้วเข้าไปที่ miner มันจะเป็นเหมืองนะครับ เข้าไปปุ๊บเดินตามทางไปเลยนะครับ เมื่อเจอเขาเรียกว่าบันไดนะครับ ให้เรากระโดดข้ามไปมันจะมีด้านบนอยู่เห็นไหมเมื่อกี้นะครับให้ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับ ทางเหมืองแล้วก็โดดจ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่โดดไม่เก่งก็ ดูดีๆนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหม เราก็กระโดดไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะเป็นอัน จบนะครับแล้วก็เดินตรงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกะโหลกนี้อยากให้สำรวจทางเฉยๆนะครับ แล้วก็ไปทางด้านขวามือ ขึ้นไปนะครับ อยากให้เล่นเกมสนุกจริงๆมันมีทางที่มันง่ายกว่านี้แหละแล้วมาง่ายกว่านี้นะครับแต่พอดีตอนที่ผมทำคลิปแบบผมก็เล่นไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมเล่นจริงไปเรื่อยๆมันก็เลยไปเจอนะครับ quest ที่2เขาเรียกว่า checkpoint อันที่2แล้วกันนะครับผม อยู่ตรงกลางลำตัวกะโหลกนะครับ เดินไปนิดนึงถ้าเพื่อนๆเดินตามผมมาก็จะเจออันที่2เหมือนกันเนาะแต่มันมีวิธีที่มาง่ายกว่านี้เนาะ ปึ๊บ จบครับได้ 2/5 แล้วทีนี้ไปดู checkpoint อันที่3ของเรากันบ้างนะครับว่าอยู่ตรงไหน โดยเพื่อนๆนะครับให้ขึ้นด้านบนมานะครับจะเจอรูปกะโหลกมีปีกอย่างนี้เนาะถ้าเราเดินขึ้นตรงขึ้นมาด้านบนนะครับ มันก็อยู่หน้าเหมืองนั่นแหละนะครับให้เราเดินมาทางนี้ทางซ้ายมือนะครับเราก็จะมาโผล่ตรงปากของกะโหลก ถ้าเรามองมาจากจุดเริ่มต้นอ่ะด้านหน้ามันจะเป็นรูปกะโหลกใหญ่ๆใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ในปากนะครับ ให้เราเดินหันหลังนะครับแล้วก็เดินตรงขึ้นมานะครับมันก็จะมีบันไดด้านหลังของปากครับให้ขึ้นไปเราก็จะเจอจุด checkpoint ที่3ตรงรูจมูกของตัวกะโหลกนี่คือจุด checkpoint อันที่3เนาะทีนี้เราไปจุด checkpoint ที่4กันบ้างครับ จุด checkpoint ที่4นะครับให้เข้าไปที่บาร์โกโก้จะอยู่ด้านหลังจุดเริ่มต้นของเรานะครับ จำบาร์คาสิโนได้ใช่ไหมครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยโดยให้เดินไปด้านหลังร้านนะครับมันจะมีทางลงชั้นใต้ดินอยู่และด้านในครับมันจะมีบาร์โกโก้รับอยู่ทีนี้ก็จะเป็น checkpoint จุดอันที่4ทีเนี้ยมันจะมีอันที่5ครับ เดี๋ยวแต่ผมขอเกริ่นก่อนนะ คือผมเสียเวลาไปกับมันนานมากนะครับผมเดินตรงไปที่หน้ากะโหลกเลยนะครับแล้วก็มันจะมีบ้านลงเขาเรียกว่าคุกก็แหละอยู่ทางด้านซ้ายมือผมก็ ลงไปที่คุก ทีนี้ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็เดินตรงขึ้นบันไดไปแล้วก็เลือกทางขวามือ ถ้าเราเดินมาถูกอ่ะมันจะเจอรูปภาพหัวกะโหลกอ่ะ NFT อ่ะเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆจุดพีคอยู่ตรงนี้นี่ ผมไม่รู้ไงว่ามันมีทางอื่นที่มันง่ายกว่านี้แต่ผมอยากให้เพื่อนดูก่อนว่า ทางอ่ะมันเจ๋งถ้าเพื่อนๆมาโดดตรงเนี้ยอย่างเท่อ่ะ ก็คือพอเดินมาสุดทางบันไดใช่ไหมมันจะเป็นโครงกระดูกใช่ไหมให้เราเดินไปตรงโครงกระดูกเลย ผมใช้เวลาตรงเนี้ย ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> ครึ่งชั่วโมงเลยนะ แต่มันสนุกไงเราเล่นเกมมันสนุกมันก็เพลินใช่ไหมทีนี้วิธีการนะครับกด Shift W แล้วก็กระโดด แล้วก็ Shift W กระโดดมันจะจังหวะพอดีเลยเราจะกระโดดไปอีกบันไดนึงเลย ทีนี้พอเรามาสุดแล้วใช่ไหมครับ <coughs> ผมก็เดินไปตามทางนะตอนแรกก็มาสแกนดูก่อนว่าเอ้ยไอจุด checkpoint อันที่5มันต้องผ่านทางนี้เท่านั้นไม่นั้นมันไปไม่ได้ ไม่มีทางไปทางอื่นได้เลยเพราะระยะมันไกลมากมันเลยต้องมาทางช่องนี้เท่านั้น ทีนี้ผมก็เลยเลือกที่จะเดินไปตามทางครับเพื่อนๆ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนาะผมก็มาถ่ายรูปเนาะ congratulation มาถึงปุ๊บอ่ะมันสวยดีผมก็เลยถ่ายไว้นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าตรงเนี้ยมันคืออะไรนะครับไม่มี quest ด้วย พอผมถ่ายรูปเสร็จแล้วผมนี่เลยกด Shift W กระโดดปุ๊บโอ้โหพอถึงเท่านั้นแหละอย่างดีใจโอ้โหเราเท่มากเลยเรามาถึงจุดนี้ได้นะครับผม อ่ะทีนี้ไปดูทางง่ายๆนะครับเริ่มต้นเลยจาก map เนาะเราจะเห็นกะโหลกใช่ไหมให้ไปด้านหลังโบสถ์นะครับเห็นโบสถ์นี้ใช่ไหมให้ไปทางด้านซ้ายมือไอ้ขวามือนะครับมันจะมีหลุมอยู่ที่เขียนว่าจัมอ่ะด้านหลังอ่ะ โบสถ์อ่ะกระโดดลงไป เท่านี้ ถึงละ checkpoint จุดที่5มันบ้าไหมล่ะเสียเวลาตั้งนานนะครับ เฮ้ย ทีนี้ผมขอมาพูดถึงเรื่อง ตัว coin ที่มันหายากๆกันบ้างดีกว่านะครับโดยตอนที่เราเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นตลอดเนาะมันจะได้ง่ายๆนะครับไป quest นึงก่อน quest อีกานะครับ quest นี้ก็คืออยู่ด้านหลังของ City of Evil เนาะป้ายตรงจุดเริ่มต้นนะ พอเราได้ตัวนี้มานะครับให้เดินไปทางด้านหลังของกาก็คือ จำ การพนันคาสิโนได้ไหม จุดเนี้ยให้เราเดินขึ้นแสงไฟไปนะครับผมแล้วด้านบนนะให้ไปทางด้านขวาแทนที่เราจะขึ้นไต่ไอตัว roller แดงเขียวไปอ่ะไอแดงดำไปอ่ะให้เราไปทางด้านขวามือแทนนะครับเดี๋ยวผมยืนให้ดู เนี่ย เห็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นใช่ไหม City of Evil อ่ะแล้วกาที่เรารับอ่ะ รับ quest อ่ะทีเนี้ยให้เพื่อนๆอ่ะเดินมาทางขวามือนะครับไม่ต้องขึ้นไปทางด้านบน มันก็จะเจอบาร์เทนเนอร์อยู่ครับให้กดคุยเข้าไป อันนี้เลือกข้อ3 A7 A7X ก็จะจบ quest นะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเก็บ coin กะโหลกกันนะครับ coin กะโหลกนะครับก็หาได้ตาม map เนาะจะมาพูดแต่จุดที่มันหายากๆแล้วกันหรือว่าจุดที่ผมคิดว่าเพื่อนๆควรจะรู้นะครับลูกตากะโหลกนะครับผมตรงนี้มันจะมีบันไดให้เราขึ้นอยู่เพื่อขึ้นไปตรงหัวกะโหลกนะครับตรงนี้คือบันไดถ้าเพื่อนๆไม่รู้เนาะ เอา trick แล้วกันตรงจุดบางจุดที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันดูแล้วมันดูแล้วมันลึกลับนะแล้วเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ4เหรียญนอกนั้นเหรียญหาง่ายครับไม่ยากนี่คือ1เหรียญเนาะที่ผมมองว่าเพื่อนๆควรมารับนะครับ แล้วอีก1เหรียญเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆ เข้าไปยังตัวโบสถ์เนาะด้านหลังนะครับมันจะมีเชือกให้ไต่อยู่ เพื่อนๆก็กดไต่เชือกขึ้นไปได้เลยนะครับในบนระฆัง มันก็จะมีตัวคอยให้เก็บอยู่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเจ๋งอีกหนึ่งจุดนะครับไปยังจุดเริ่มต้นมันจะมีแท้งน้ำอยู่ใกล้ๆกับตัวกังหันนะครับเราก็กระโดดลงไปในแท้งน้ำเลยจุดเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าเก็บ ทีนี้ผมก็จะจบ quest ตัว coin กะโหลกเรียบร้อยแล้วก็คือเหรียญกะโหลกทีนี้ เราไปดู quest ตัวป้ายประกาศกันบ้างนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่เป็น5จุด เหตุผลเลยนะครับที่ผมไม่ได้ฟังเพลงประกอบเพราะว่า ผมอยากจะมาอัดคลิปเพราะบางจุดผมจะเร่งให้มันเร็วเนาะเพื่อสะดวกกับเพื่อนๆนะครับ นี่คือป้ายหลังแรกเนาะถ้าเกิดเรา มาจากจุดเริ่มต้นนะครับให้มาทางซ้ายขวามือพูดผิดอีกแล้วขวามือหลังแรกแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เราเดินตรงไปจนสุดหน้ากะโหลกบ้านซ้ายมือ แล้วก็จะเป็นหลังที่2ทีนี้ ให้อ้อมไปหลังโบสถ์ มันจะง่ายกว่าครับทำตามวิธีผมทีนี้มองตรงไปนะครับเราจะเจอป้ายประกาศใบที่3ถ้าเดินตามนี้ยังไงก็ครบง่ายกว่าเยอะทีนี้ให้เราเดินอ้อมไปอีกตัวละครของเราก็จะกลับมาตรงจุดเริ่มต้นนะครับบ้านหลังนี้ไม่ต้องเข้าไปนะผมเข้าไปผิดนะครับผมให้มองไปที่ป้ายด้านบนเลยนะครับมันจะเจอบาร์ที่ชื่อว่าโซโลนนะครับพอเราเข้าไปปุ๊บหันหลังกลับมาเราจะเจอป้ายที่4นะครับกดคุยจบทีนี้อีกป้ายหนึ่งอยู่หลังร้านโซโลนนะครับให้เราอ้อมกลับมานะครับตรงจุดเริ่มต้นก็คือไปทางด้านซ้ายมือจะเจอโรงม้า ป้ายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เก็บป้ายนี้นะครับก็จะเป็น quest 32/40 ก็จะจบใน Day 3 เรียบร้อยแล้วนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ครับสบายๆไปนะครับวันนี้ quest ไม่ยากเท่าไหร่